สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของชิ้นงานที่เราจะทำกัน นั่นก็คือเรื่องราวของวงจรสี ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับชิ้นงานที่เราจะทำกันนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราควรจะทำความเข้าใจเลยก็คือเรื่องของวงจรสีนะครับ ว่าวงจรสีเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ในภาพนะครับนักเรียนจะมองเห็นว่าอันนี้เนี่ยนะครับที่นักเรียนเห็นเนี่ยมันก็คือหน้าตาวงจรสีนะครับ ทั้ง 3 วงเนี่ยเอาจริงๆนะครับ มันก็คือวงจรสีที่มันถูกเรียงไว้เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันวางในทิศทางที่มันต่างกันแค่นั้นเอง วงจรสีนะครับมันก็คือสีที่นะครับที่มันเรียงตัวกันอยู่ ที่มันถูกวางอยู่อย่างเป็นระบบนะครับ ประกอบไปด้วยสีทั้งหมด 12 สีนะครับ จัดวางให้มันอยู่ในฟอร์มของทรงกลมนะครับ ประกอบไปด้วยก็คือสีแดงนะครับ สีแดงส้ม สีส้มนะครับ สีเหลืองส้ม สีเหลือง แล้วก็สีเขียวเหลือง สีเขียวนะครับ สีน้ำเงินเขียว สีน้ำเงิน สีน้ำเงินม่วง สีม่วง แล้วก็สีแดงม่วงนะครับ ทั้งหมด 12 สีนะครับ โดย 12 สีเนี้ยนะครับ มันเกิดมาจากสีเพียงแค่ 3 สีเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือสีน้ำเงิน สีแดง และก็สีเหลือง ซึ่งเราเรียกมันว่าแม่สี การเกิดวงจรสีนะครับจะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ต้องประกอบไปด้วย 3 ขั้น นั่นนะครับก็คือสีขั้นที่ 1 สีขั้นที่ 2 และก็สีขั้นที่3นะครับ เป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนการผสมสีตั้งแต่ 3 สีขึ้นไปนะครับ บวกกับสีขั้นที่ 2 บวกกับสีขั้นที่ 3 จนเป็นวงจรสีนะครับ มาดูกันว่าแต่ละขั้นตอนมันประกอบด้วยสีอะไรยังไงบ้าง สีขั้นที่1นะครับ หรือว่าขั้นที่ 1 ประกอบด้วยสี 3 สี นั่นก็คือสีเหลืองนะครับ สีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน 3 สีนี้นะครับ เราเรียกมันว่าแม่สีนะครับ เป็น 3 สีที่สำคัญมาก สามารถผสมสีได้อีกเป็นหลายสิบสี หลายร้อยสีนะครับ แต่ไม่มีสีไหนเลยที่สามารถผสมได้สีนี้นะครับ สีขั้นที่1เนี่ย เมื่อเราเอาสีที่อยู่ข้างกันนะครับ ผสมกันอย่างละครึ่งนะครับ มันก็จะเกิดสีใหม่เพิ่มขึ้นอีก 3 สีนะครับ นั่นก็คือสีส้มนะครับ สีม่วง และก็สีเขียว สีขั้นที่2นะครับ ก็คือเป็นสีที่เกิดจากการผสมกันของแม่สีนะครับ ที่มีการผสมผสานกันเป็นคู่ๆนะครับ ก็จะได้เพิ่มมาอีก 3 สีนะครับ นั่นก็คือสี เขียว สีส้ม และก็สีม่วงนะครับ สีเขียวนะครับเกิดจากการผสมสีระหว่างสีน้ำเงินกับสีเหลือง สีส้มนะครับเกิดจากการผสมกันระหว่างสีเหลืองกับสีแดง ส่วนสีม่วงนะครับได้มาจากการผสมกันระหว่างสีน้ำเงินกับสีแดง สีขั้นที่3นะครับเป็นสีที่เกิดจากการผสมกันเป็นคู่ๆนะครับระหว่างแม่สี3สีกับสีขั้นที่2นะครับมันก็จะได้สีเพิ่มขึ้นมาทั้งหมด6สี นั่นก็คือสีส้มเหลือง สีส้มแดง สีม่วงแดง สีม่วงน้ำเงิน สีเขียวน้ำเงิน แล้วก็สุดท้ายก็คือสีเขียวเหลือง เมื่อเกิดการผสมสีกันทั้ง3ขั้นตอนแล้วนะครับมันก็จะเกิดเป็นวงจรสี นะครับแล้วก็เป็นวงจรสีที่มีการถูกเรียงเป็นระบบนะครับซึ่งที่ครูบอกว่ามันเป็นระบบมันมีอะไรยังไงบ้างมาดูกัน ภายในวงจรสีนะครับมันก็จะมีรายละเอียดนะครับที่มันซ่อนอยู่ นะครับนั่นก็คือเรื่องของวรรณะของสี นะครับวรรณะของสีคืออะไรก็คือเป็นความต่างของกลุ่มสี นะครับที่มันถูกแบ่ง ไว้ภายในวงจรสีเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือสีที่มี วรรณะร้อนและก็สีวรรณะเย็นนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับก็จะยังมีสีตรงข้ามนะครับซึ่งสีตรงข้ามนี่ก็คือสีที่มันอยู่ในตำแหน่งที่มันตรงกันข้ามของวงจรสีและก็จะมีการตัดกันอย่างเด่นชัดนะครับจะมีทั้งหมดอยู่6คู่นั่นก็คือ สีเหลืองตรงข้ามกับสีม่วงนะครับสีแดงตรงข้ามกับสีเขียว สีน้ำเงินตรงข้ามกับสีส้ม สีเขียวเหลืองตรงข้ามกับสีม่วงแดง สีส้มแดงตรงข้ามกับสีเขียวน้ำเงิน และสุดท้ายสีม่วงน้ำเงินตรงข้ามกับสีเหลือง สุดท้ายเลยนะครับในวงจรสีเนี่ยนะครับมันเกิดจากการผสมกันจากสีเพียงแค่3สีนะครับจากสีเพียงแค่3สีผสมกันได้เพิ่มมาอีก3สี แล้วก็เพิ่มมาอีก6สีนะครับแล้วมันไม่ได้อยู่แค่นั้นนะครับมันเพิ่มมาอีก10สีหลายร้อยสีหรือว่าเป็นพันสีก็ได้ นะครับขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์การแบ่งของสีว่าเราจะใช้สีนั้น มากแค่ไหนหรือว่าสีนี้น้อยแค่ไหน นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงชิ้นงานที่เราจะทำกัน เนาะก็จะเป็นเรื่องราวของวงจรสีสร้างสรรค์ นะครับวงจรสีสร้างสรรค์คืออะไรก็คือเป็นการนำเอาวงจรสีที่มันมีอยู่แล้วนี่แหละนะครับเอามาสร้างนะครับมาออกแบบมาปรับปรุงหรือว่าคิดขึ้นมาใหม่เพื่อให้วงจรสีเนี่ยมีความน่าสนใจมีความแปลกใหม่ นะครับแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยนำเสนอในรูปแบบที่เป็นความชื่นชอบของพวกเรานะครับ